สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง พลังบำบัด ร่างกายคุณรักษาตนเองได้ Spontaneous Healing ผลงานการเขียนของนายแพทย์แอนดรู ไวล์ สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 35 เป็นเนื้อหาของบทที่ 13 จิตใจและวิญญาณ ส่วนที่ 1 เรามาเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับ ชมรมการแพทย์องค์รวมแห่งสหรัฐ มีสัญลักษณ์เป็นรูปงูพันคบเพลิงบนห่วง3ห่วง ซึ่งงูพันคบเพลิงนั้น เป็นสัญลักษณ์แห่งเทพอัสคลีพีโอ และสัญลักษณ์แห่งวิชาชีพแพทย์ ส่วนวงกลม3ห่วง เปรียบได้กับร่างกาย จิตใจ และวิญญาณ ซึ่งเป็นองค์ประกอบ3ประการของมนุษย์ ชาวแพทย์องค์รวมเชื่อว่าแพทย์แผนปัจจุบันนั้นสนใจแค่เพียงร่างกาย เลยละเลยเรื่องจิตใจและวิญญาณ ผมเคยกล่าวไว้แล้วว่า จิตใจนั่นเองที่เป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่จะสตาร์ทระบบบำบัดตนเอง และขอสนับสนุนความเชื่อของบางวัฒนธรรมด้วย ว่าจิตใจนั้นเป็นสาเหตุของความเจ็บป่วยได้ แต่ยามที่เราประสบความเจ็บไข้อยู่จำเพาะต่อหน้า ความเขลาเรื่องร่างกายและจิตใจกลับมีมากมาย เรารู้จักจิตใจและผลของจิตใจที่มีต่อร่างกายกันน้อยมาก ส่วนเรื่องวิญญาณก็ยิ่งน้อยกว่า ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจว่าจะเขียนหรืออธิบายกันได้อย่างไร วิทยาศาสตร์ซึ่งเน้นวัตถุไม่ได้ช่วยในเรื่องนี้ได้มากนัก จริงอยู่ที่การหันมายอมรับปรัชญาองค์รวมแห่งสุขภาพและการแพทย์องค์รวมเป็นเรื่องที่ดี แต่แพทย์องค์รวมจะแนะนำคนไข้ให้เพิ่มพูนศักยภาพของระบบบำบัดได้ด้วยการใช้จิตใจและวิญญาณได้อย่างไร จิตใจ ผมอยากให้คุณลองพิจารณาถึงข้อปฏิบัติทางใจ4ประการ กล่าวคือ ความเชื่อ ความคิด จินตนาการและอารมณ์ ว่ามีผลและปฏิสัมพันธ์ต่อระบบบำบัดของเราอย่างไรบ้าง ความเชื่อ ความศรัทธาในตัวแพทย์ หรือผู้รักษาแท่นสักการะเทพเจ้า และตัวยาต่างๆนั้น เป็นพื้นฐานแห่งปฏิกิริยาอุปทาน หรือที่เรียกว่าปฏิกิริยาพลาซีโบโดยแท้จริง ซึ่งผมว่ากรณีเช่นนี้เป็นตัวอย่างอมตะของความสามารถในระบบบำบัดของคนเรา ความเชื่อหรือความศรัทธา มีอิทธิพลต่อการที่เรามองโลกและสิ่งต่างๆ และเป็นเครื่องกำหนดขอบเขตให้เราเล็งเห็น และไม่เล็งเห็นเรื่องต่างๆตลอดเวลาที่เราดำเนินชีวิตของเราในโลกกว้าง เมื่อหลายปีที่แล้ว ผมได้รู้จักสตรีผู้หนึ่งที่สามารถหาต้นโคลเวอร์พิเศษที่มีใบเป็นสี่แฉกได้ตามดงโคลเวอร์ทุกครั้งไป สำหรับต้นโคลเวอร์นั้นเป็นพืชชนิดหนึ่งในตระกูลถั่ว ปกติมีใบสามแฉก จับกันเป็นรูปสามเหลี่ยม ให้ดอกสีชมพู ม่วง หรือขาว นิยมปลูกไว้ใช้เลี้ยงปศุสัตว์ เชื่อกันว่าหากใครค้นพบต้นโคลเวอร์ที่มีใบมากกว่า3แฉกจะมีโชคดี ชาวอเมริกันนั้นใช้โคลเวอร์4แฉกเป็นสัญลักษณ์วันนักบุญเซนต์แพทริก ซึ่งเธอคนนี้มักจะท้าพนันกับใครต่อใครว่าจะสามารถหาใบโคลเวอร์4แฉกได้ภายในเวลานาทีเดียว ซึ่งเธอก็ชนะเดิมพันทุกครั้ง ผมจะหาอย่างไรก็ไม่เคยเจอต้นโคลเวอร์ที่มีใบ4แฉกเลยแม้แต่ต้นเดียว หาจนตาลาย บางคราวก็แลเห็นว่ามี แต่พอไปเด็ดขึ้นมาก็พบว่าเป็นโคลเวอร์2ต้นเลื้อยพันกันอยู่ก็มี ผมจึงคอยสังเกตว่าเธอหาได้อย่างไร จึงได้พบว่ากุญแจแห่งความสำเร็จของเธอก็คือ ความเชื่อครับ เชื่ออย่างแน่นแฟ้นว่าดงโคลเวอร์ต้องมีต้นโคลเวอร์4แฉกปะปนอยู่ ไม่ต้นใดก็ต้นหนึ่ง ความเชื่อเช่นนี้นี่เองที่ทำให้เธอหาพบได้ทุกครั้ง หากไม่เชื่อก็จะไม่มีวันพบ เมื่อได้ทราบเคล็ดลับของเธอแล้ว ผมก็เริ่มทดลองใหม่ ไม่ช้าผมก็พบว่า พืชพันธุ์ดังกล่าวนั้น บางใบก็มี4แฉกจริงๆ ดังที่เธอเชื่อ มิหนำซ้ำ ผมยังไปเจอต้นที่มีใบ5หรือ6แฉกซะด้วยซ้ำ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นโชคดีกว่าหรือเปล่านะครับ เมื่อเร็วๆนี้ผมได้ไปเป็นวิทยากรค่ายสุขภาพที่มอนแทนา คณะของเราพักกันที่กระท่อมล่าสัตว์ หน้ากระท่อมเป็นลานหญ้า มีกอโคลเวอร์ขึ้นอยู่ตรงนั้นตรงนี้เป็นหมู่ บ่ายวันหนึ่ง ผมอยู่ว่างๆ เลยตั้งใจว่าจะต้องหาโคลเวอร์นำโชคให้ได้ จึงออกไปก้มๆเงยๆ จนมีสตรีที่มาเข้าร่วมอบรม เตร่เข้ามาถามว่า หาอะไรเหรอคะ จะให้ช่วยอะไรหรือเปล่า หาใบโคลเวอร์ที่มี4แฉกครับ ผมตอบ จะมีเหรอคะ คงพูดกันเล่นๆกระมัง พวกที่เขาเอามาใส่กรอบโชว์นั่น เขาเอากลีบจากใบอื่นมาติดเพิ่มเข้าไปไม่ใช่เหรอคะ มีครับ ตรงนี้ต้องมีแน่ละต้นหนึ่ง เธอก็เลยก้มลงช่วยหา ผมจึงอธิบายเพิ่มเติมว่า ต้องใช้สมาธิสักหน่อยนะครับ เป็นการฝึกที่ดีต่อสมองและสายตา แต่ไม่ทราบว่าจะเป็นการใช้เวลาที่แย่ที่สุดหรือเปล่า แล้วอีกเพียง5นาที ผมก็พบใบโคลเวอร์6แฉกก่อน แล้วก็พบ4แฉกอีกใบหนึ่ง ทำเอาเธอประหลาดใจมาก ที่หน้าบ้านฉันก็มีโคลเวอร์ค่ะ เดี๋ยวกลับไปต้องไปหาเลย เธอว่าแบบนั้น ถ้าเธอเชื่อว่าจะมีจริงๆ ป่านนี้ผมว่าเธอคงหาเจอแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านั้น เธอคงไม่เคยเหลือบแลเลย กรณีของการบำบัดโรคก็ไม่ต่างอะไรกับเรื่องของใบโคลเวอร์ ก็คืออยู่ที่โชค ซึ่งอาจฟังดูลึกลับ และเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยาก หากคุณไม่เชื่อเสียอย่าง โอกาสที่จะประสบกับมันก็มีน้อย ผมสนใจว่าคนเราจะทำอะไรเพื่อช่วยพลังบำบัดโรคได้บ้าง ก็ได้พบว่านักบำบัดยุคใหม่หลายคน แนะนำให้ตอกย้ำความเชื่อมั่นศรัทธาให้กับตัวเองเสมอๆ เช่นระลึกไว้ตลอดเวลาว่าร่างกายของฉันบำบัดโรคเองได้ หรือพลังบำบัดของเรามีอยู่เต็มเปี่ยมเลย หรือก้อนนิ่วกำลังค่อยๆกร่อนเล็กลง แต่สำหรับตัวผมเองแล้วไม่แนะนำเทคนิคการตอกย้ำนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่าสมมติฐานที่ว่าการตอกย้ำความเชื่อจะทำให้เราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ได้ ว่ามันจะได้ผลจริงหรือไม่ แต่จากประสบการณ์ของผมคือ ความเชื่อชนิดที่ทำให้คนเราเปลี่ยนทัศนคติ หรือความเชื่อที่เราเรียกว่า เชื่อแบบหัวปักหัวปั๊มนี้ จะมีผลต่อพลังบำบัดอีกต่อหนึ่ง ความเชื่อลักษณะนี้ในแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันไป หากผมได้แต่พูดกับตัวเองว่าต้นโคลเวอร์4ใบมีจริง โดยไม่ได้เห็นด้วยตาและปราศจากความเชื่อ ผมคงไม่สามารถหาโคลเวอร์ที่มี4แฉกได้แม้แต่ใบเดียว แต่ทว่าการค้นพบความจริงข้อนี้มาจากการที่ผมได้พบความเป็นจริงใหม่ ผ่านประสบการณ์ของคนอื่น มันเลยทำให้ผมเชื่อ และเมื่อทราบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ผมจึงถ่ายทอดความเชื่อเพราะความจริงนี้ให้ผู้อื่นได้อีกต่อหนึ่ง ดังนั้นยุทธวิธีที่ผมจะแนะนำก็คือ ให้คุณหาตัวคนที่เคยมีประสบการณ์ และหายป่วยไข้จากพลังบำบัดมาแล้ว เพื่อให้เขาถ่ายทอดความจริงให้คุณฟังบ้าง ผมยังจำได้ว่าเคยมีคนไข้สตรีวัย 49 ปีคนหนึ่ง มาพบผมด้วยอาการมีก้อนไฟบรอยด์ขนาดใหญ่ เกือบเท่าผลเกรปฟรุตหรือขนาดเท่าๆกับส้มโอ สตรีผู้นี้มีสามีเป็นสูตินรีแพทย์ ซึ่งสนับสนุนให้ภรรยาเข้ารับการผ่าตัดเพื่อตัดมดลูกทิ้งไป ตามที่สูตินรีแพทย์อีกผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของไข้แนะนำ เพราะไฟบรอยด์ทำให้เธอไม่สบายกายหลายอย่าง ทั้งปวดท้อง ยามมีรอบเดือน ซึ่งมามากและนานวันด้วย ตัวเธอไม่อยากตัดมดลูกทิ้ง จึงมาหาผมเพื่อให้ผมแนะนำวิธีการอื่นแทน ผมจึงแนะนำว่า เนื่องจากเธอกำลังเข้าสู่วัยทอง คือกำลังจะมีวัยหมดประจำเดือน น่าจะรอเพียงให้ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงเอง เพราะก้อนไฟบรอยด์ในมดลูกอยู่ได้ด้วยเอสโตรเจน และปกติเมื่อถึงวัยหมดประจำเดือน ก้อนไฟบรอยด์จะเล็กลงเอง จนบางรายจะฝ่อหายไปเองด้วย และผมแนะนำให้คนไข้ใช้สมุนไพรต่างๆ กินอาหารที่เหมาะสม และงดอาหารที่ให้เอสโตรเจนสูง ให้ออกกำลังกายแบบแอโรบิก เพื่อลดระดับเอสโตรเจน และให้ทำจิตบำบัดเพื่อช่วยลดขนาดไฟบรอยด์เธอก็เต็มใจและทำตามสูตรปฏิบัติทั้งหมด แต่ผมก็ดูออกว่าเธอยังไม่เชื่อนักว่าก้อนไฟบรอยด์จะฝ่อเองไปได้ ความเชื่อของเธอยังมีน้อยกว่าน้ำหนักคำพูดของสูตินารีแพทย์ที่ว่าไม่มีทางอื่นนอกจากตัดมดลูกทิ้งสถานเดียว พอดีผมนึกขึ้นมาได้ว่าคนไข้รายต่อไปที่รอคิวอยู่ก็สามารถจัดการกับไฟบรอยด์ขนาดใหญ่กว่าคือเท่าแตงได้หายเรียบร้อยเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วและมาเล่าให้ผมฟังด้วยความลิงโลดใจที่พิสูจน์ได้แล้วว่าแพทย์ก็ไม่ได้ถูกเสมอไป และเธอก็หลีกเลี่ยงการถูกตัดมดลูกทิ้งได้สำเร็จ พอรอจนเธอหมดประจำเดือนแล้วอาการต่างๆก็หายไปหมดสิ้น ผมคิดว่าเธออาจจะไม่รังเกียจที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ดังกล่าวให้สตรีรายแรกได้ฟัง ผมจึงถามความเห็นชอบจากทั้งสองฝ่ายแล้วนัดให้มาเจอกันแต่การกลับเป็นว่าสตรีทั้งสองนั้นรู้จักกันอยู่แล้วเพราะอาศัยอยู่ละแวกเดียวกัน ปรากฏว่าคนไข้เก่าของผมสามารถสร้างความเชื่อแบบศรัทธาในเรื่องของพลังบำบัดให้แก่รายใหม่ได้ดีกว่าผมมากแค่ได้พบหน้าและพูดคุยกันเท่านั้นคนไข้รายใหม่ก็ปฏิเสธที่จะรับการผ่าตัดมดลูกและลงมือทำตามสูตรปฏิบัติที่ผมกำหนดให้เพื่อควบคุมขนาดและอาการจากไฟบรอยด์1 ปีต่อมาเธอก็พ้นวัยมีรอบเดือนและปัจจุบันไม่มีอาการใดๆอีกเลย ผมยังไม่เห็นว่าวิธีใดจะช่วยในการบำบัดโรคได้ดีไปกว่าการปรับทัศนคติและความเชื่ออันเป็นอุปสรรคไปในทางใหม่ที่จะเป็นประโยชน์มากกว่าโดยการแสวงหาคนที่เคยประสบความสำเร็จในการบำบัดโรคเดียวกันมาแล้ว แต่ก่อนมาเรื่องโคลเวอร์สี่แฉกไม่เคยอยู่ในสมองผมเลยและไม่เคยจัดว่าเป็นความจริงจนกระทั่งผมไปพบกับคนผู้หนึ่งซึ่งทำให้ใบโคลเวอร์สี่แฉกกลายเป็นของธรรมชาติที่พบได้ทุกวัน เดี๋ยวนี้โลกของผมก็เลยดูสมบูรณ์ขึ้นมาอีกนิดหน่อยจากการค้นพบใหม่ที่ทำให้ผมตระหนักว่า หากมีคนที่เชื่อมั่นในพลังบำบัดตัวเองมากขึ้น ก็จะมีคนที่หายจริงจากพลังบำบัดของร่างกายตัวเองมากขึ้นและเรื่องนี้ย่อมเป็นคุณประโยชน์แก่มนุษย์ทุกผู้ทุกนามแน่นอนครับ ความคิด ตามปรัชญาของชาวพุทธถือว่าการยึดติดอยู่กับการคิดเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงต่อการรู้แจ้งหรือนิพพาน เพราะเมื่อเราเอาแต่คิดฟุ้งซ่านหรือหมกมุ่นย่อมไม่เข้าถึงสัจจะหรือความจริง ความคิดเป็นตัวพรากเราออกจากปัจจุบันหวนกลับสู่อดีตไปสู่อนาคตและทำเราเพ้อเจ้อหรือฝันเฟื่องซึ่งล้วนแต่เป็นมายาและว่ากันว่าในระดับสามัญกว่านั้นความคิดทำให้เรากังวลรู้สึกผิดและเศร้าซึม อารมณ์เหล่านี้อาจเป็นอุปสรรคต่อพลังบำบัดโรคได้ และแน่นอนว่าจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดกลัดกลุ้มหรือทุกข์โทมนัสคนเราคงไม่อาจจะหยุดความคิดได้จะมีก็แต่ผู้ที่ฝึกสมาธิจนจิตกล้าแกร่งแน่วนิ่งเท่านั้นกระมังจึงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่คิด แต่วิธีหนึ่งที่จะช่วยได้คือให้เราหันไปสนใจที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามร่างกายของเราแทน พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า มนุษย์เราโชคดีมากที่มีร่างกาย เพราะร่างกายประกอบด้วยส่วนต่างๆอยู่ณปัจจุบัน ในขณะที่จิตใจของเราโลดแล่นไปได้สารพัดไปสู่อดีตและอนาคต หากเราจดจ่อกับความรู้สึกในร่างกาย เราย่อมอยู่กับปัจจุบันได้ ซึ่งในบทที่ผ่านมา ผมได้แนะแนวทางเพื่อบริหารลมหายใจก่อนนอน โดยการเกร็งและผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ สลับกันไปจนทั่วร่างกาย เหตุผลที่วิธีการนี้ช่วยให้เรานอนหลับได้ ก็เพราะเป็นวิธีการที่เหนี่ยวนำความคิดที่ฟุ้งเตลิดของเรากลับมาสู่ร่างกายนั่นเองครับ วิธีการกำหนดจิตที่เป็นประโยชน์อีกวิธีหนึ่งก็คือ การกำหนดลมหายใจ โดยผมจะกล่าวรายละเอียดไว้ในตอนท้ายๆของบทต่อไป สำหรับตอนนี้ขอบอกเพียงว่าการหายใจเป็นอุปกรณ์ธรรมชาติขั้นพื้นฐานที่สุดของการทำสมาธิ และเป็นตัวรองรับความคิดที่ปลอดภัยกว่าที่อื่นๆมาก ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองถูกรบกวนจิตใจด้วยความคิดต่างๆ ให้ลองมุ่งความสนใจมาที่ลมหายใจเข้าออกแทน นอกจากการดึงจิตกลับมาจากความฟุ้งซ่านแล้ว อีกวิธีการหนึ่งที่จะช่วยขจัดความคิดที่ไม่พึงประสงค์ได้ ก็คือการคิดตรงกันข้าม หากมีความหวาดกลัว ความวิตกกังวล ความหวาดระแวง เช่นว่า ตัวคุณจะเป็นมะเร็ง เสนอหน้าเข้ามาในจิตใจ ก็ให้คุณนึกภาพว่าภูมิคุ้มกันกำลังดาหน้าเพื่อไล่จับและกวาดเซลล์มะเร็งออกไปจากร่างกายตัวแล้วตัวเล่า หรือหากกำลังกินบรอกโคลีหรือดื่มชาเขียว หรือกำลังกินวิตามินต้านอนุมูลอิสระนั้น ก็ให้นึกภาพว่าคุณกำลังบำรุงบำเรอร่างกาย เพื่อกันมิให้มะเร็งเข้ามากล้ำกลายคุณ ความคิดเชิงตรงกันข้าม จะช่วยขจัดความคิดไม่ดีออกไป ในลักษณะที่คล้ายกับที่เครื่องผลิตคลื่นเสียงทำเสียงในความถี่เดียวกัน ออกไปกลืนเสียงไม่พึงประสงค์นั่นเองนะครับ การทำสมาธิเป็นวิธีการพิเศษที่ช่วยให้เรารู้จักละวางความคิดหรือความฟุ้งซ่าน ในสาระสำคัญ สมาธิเป็นการกำกับจิตใจให้อยู่ในครรลอง จากการนั่งและเพ่งความสนใจไปที่ลมหายใจ ความรู้สึกในร่างกายและภาพที่สร้างขึ้น โดยคุณสามารถหัดควบคุมจิตใจและตั้งสติอยู่กับที่ใดที่หนึ่งได้ การฝึกสมาธินั้นเป็นทั้งเรื่องยากและเรื่องง่าย ที่ว่าง่ายก็เพราะคุณเพียงแค่กำกับและควบคุมจิตใจเอาไว้ให้ได้เท่านั้น ส่วนที่ว่ายากก็คือ นี่เป็นการเปลี่ยนนิสัยที่เป็นมาชั่วชีวิต นั่นคือ นิสัยที่ปล่อยจิตใจคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปล่อยใจท่องไปในความคิดความคำนึง และแม้ว่าคุณจะนั่งขัดสมาธิไม่ไหวติง เพ่งจิตใจแน่วแน่สงบนิ่งอยู่ได้เป็นชั่วโมง แต่คุณอาจจะไม่สามารถทำใจให้สงบได้เช่นในช่วงเวลานั้น ในตอนอื่นๆเลยก็ได้ เป้าหมายแท้จริงของสมาธิคือ การรู้สึกตัวอยู่เสมอ กล่าวคือ มีสติทุกอิริยาบถทุกขณะจิต ตลอดเวลาที่ชีวิตดำเนินไป แม้คุณจะยังไม่พร้อมขนาดนั้น คุณก็สามารถเริ่มได้ด้วยการมุ่งความสนใจมาจดจ่อที่ร่างกายหรือลมหายใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนึกขึ้นได้ โดยเฉพาะในขณะที่คุณรู้สึกว่าจิตของคุณกระเจิดกระเจิงออกจากปัจจุบันไปสู่เรื่องต่างๆ สุดแต่ความคิดจะนำพาไป จินตนาการ ดวงตาของจิตใจนั้นมีความสัมพันธ์แบบพิเศษกับระบบบำบัดความเจ็บไข้ได้ป่วย สมองส่วนหนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการมองเห็นนั้นอยู่ตรงส่วนหลังของศีรษะ โดยการรับภาพและแยกแยะข้อมูลที่จอตาส่งเข้ามาให้ ส่วนในยามที่สมองส่วนนี้ไม่ได้ทำงาน ก็จะเกิดการสื่อสารเป็นการภายในระหว่างจิตใจกับร่างกาย ซึ่งเป็นช่องทางการสื่อสารอันสำคัญยิ่งเกิดขึ้นมา เราทุกคนใช้เวลากับการมองภาพจินตนาการต่างๆผ่านดวงตาแห่งจิตใจกันอย่างมากมาย แต่น้อยคนนักที่จะฝึกหัดการมองเห็นในลักษณะนี้ให้ถูกต้องได้ ตัวอย่างเช่นการจะนึกภาพต่างๆให้กระจ่างชัด หรือเต็มไปด้วยรายละเอียดมากขึ้นเป็นเรื่องที่วงการต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่เห็นคุณค่า ในการฝันกลางวันนั้นคนเรามักจะอยู่ในภวังค์ที่สะกดเราได้ด้วยภาพภายใน แต่วัฒนธรรมแวดล้อมจะเห็นว่าการฝันหรือวาดภาพต่างๆในอากาศดังกล่าวเป็นการหนี เช่นในยามที่เด็กน้อยคนหนึ่งฝันเฟื่องถึงโลกภายนอกก็จะถูกคุณครูดึงให้กลับมาสนใจเรื่องที่เรียนอยู่ ทั้งที่เด็กกำลังสนใจนั่นเองแต่สนใจในภาพภายในจิตใจ แทนที่จะสนใจเรื่องภายนอกที่เป็นความจริงร่วมที่คนอื่นๆสรุปกันมา ดังที่มีครูชั้นประถมรายหนึ่งติดต่อมาขอคำแนะนำจากผมว่ามีเด็กเจ้าปัญหาคนหนึ่งที่เธอขนานนามว่าเด็กใจลอยที่แย่ที่สุดที่เธอเคยพบ ใจลอยไปไหนๆตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ คุณครูเล่าแบบนั้น พอไปจ้ำจี้จ้ำไชเข้าก็ทำเป็นไข้ขึ้น เราก็ต้องพาตัวไปหาหมอตั้งแต่นั้นมาก็ทำตัวร้อนอยู่เรื่อยต้องส่งกลับบ้านอยู่บ่อยๆทั้งที่ก็ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย แต่ผมคิดว่าคุณครูไม่ได้เชื่อมโยงความจริงสองเรื่องเข้าด้วยกัน ความจริงที่ว่าเด็กคนที่แย่ที่สุดในสายตาของเธอนี้ เป็นเด็กที่สามารถทำให้ตัวเองตัวร้อนขึ้นได้เองส่วนผมนั้นตีความว่าเด็กคนนี้มีความสามารถพิเศษสองอย่างที่มาพร้อมกัน ผมจึงแนะนำให้คุณครู เรียกเด็กคนนี้เสียใหม่ว่าเป็นนักจินตนาการที่เก่งที่สุดดีกว่า หากสมองไม่ติดพันอยู่กับการอ่านข้อมูลที่ดวงตาส่งมาเยื่อหุ้มสมองส่วนรับภาพจะเชื่อมจิตใจและความตั้งใจเข้าด้วยกันโดยการควบคุมของระบบประสาทส่วนกลางและการเชื่อมประสานในลักษณะดังกล่าวจะชักพาให้เกิดการบำบัดตนเองขึ้นมาได้ด้วย อีกโอกาสหนึ่งที่คุณจะสร้างภาพจินตนาการได้ก็คือ เมื่อจินตนาการถึงเรื่องทางเพศ ซึ่งเป็นช่องทางหนึ่ง ซึ่งมีอานุภาพสู่ระบบประสาทอัตโนมัติเช่นกัน การจินตนาการถึงเรื่องทางเพศ จะต้องใช้ทั้งการวาดภาพ อารมณ์ที่กำลังถูกกระตุ้นขึ้นจนปริ่ม และปฏิกิริยาทางกายควบคู่กันไป หากคุณยังคลางแคลงใจในอำนาจของจิตใจที่มีต่อร่างกาย ก็ให้ลองสังเกตตัวเอง ในยามที่คุณหวนคำนึงถึงเรื่องกามารมณ์ดูสิครับ ว่ายามนั้นร่างกายของคุณเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว จินตนาการทางเพศ เป็นเรื่องที่เป็นส่วนตัวระดับก้นบึ้งเลยทีเดียว แม้คู่รักที่อยู่ด้วยกันมานมนาน ก็ไม่อยากจะเปิดเผยให้อีกฝ่ายทราบก็มี ลักษณะเฉพาะอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นจินตนาการที่จะคงที่และถาวรไม่แปรผัน ราวกับภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำแล้วซ้ำอีก ด้วยภาพเดิมๆ ที่ไม่อาจจะเปลี่ยนไปได้ง่ายๆ ผมมั่นใจว่าหากเราสามารถควบคุมกระบวนการจินตนาการให้มีความแม่นยำและแจ่มชัดได้มากเท่าตอนจินตนาการทางเพศแล้ว เราจะนำความสามารถนี้มาใช้ได้โดยเจตนา เพื่อปลุกระบบบำบัด หรืออาจจะถึงขั้นเข้าถึงสมรรถภาพต่างๆ ที่มีอยู่เดิมในยีนของเราก็เป็นได้ เนื่องจากโดยมากแล้ว เรามักมองภาพในจิตใจของเราโดยเลื่อนลอย และไม่ได้มีจุดประสงค์อะไร ผมคิดว่าการเปิดโอกาสให้นักบำบัดโรคด้วยวิธีการทางจิต ช่วยนำทางให้เราสามารถสร้างจินตนาการขึ้นมานั้น จะเป็นประโยชน์มาก เพราะนักบำบัดจะช่วยเราสามารถกระตุ้นให้ระบบบำบัดของร่างกายทำงานขึ้นมา อย่างน้อยก็ในขั้นเริ่มต้น นักบำบัดด้วยการสะกดจิต จินตนาการ และการสะกดจิตภายใต้การชี้นำ จะช่วยคุณเรียนรู้วิธีการประสานจิตใจและร่างกายเข้าหากัน โดยสื่อผ่านภาพที่จิตใจวาดขึ้นมา และเมื่อคุณรู้วิธีการแล้ว ต่อไปก็จะฝึกทำได้เอง จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ผมพบว่าการสร้างภาพจากอารมณ์จะให้ผลดีที่สุด ในลักษณะเดียวกับภาพจากกามารมณ์ ซึ่งนักบำบัดที่ชำนาญพอจะมีวิธีการเฉพาะที่ช่วยผู้รับการบำบัดทราบว่า ภาพประเภทใดที่จะกระตุ้นปฏิกิริยาตอบสนองได้ดีกว่ากัน ผมรู้จักหลายคนที่ใช้จินตนาการไล่หูดจนหายไปได้จริงๆ เรื่องนี้ถือว่าเด็กๆจะทำได้ดีกว่าคนโตๆ และอัตราที่เด็กหายจากหูดมีอัตราที่มากกว่าความสำเร็จของผู้ใหญ่ ผู้ป่วยรายหนึ่งมาหาผมเพราะมีหูดขนาดใหญ่อยู่บนมือซ้าย เขาไปพบแพทย์และแพทย์ได้จี้หูดนั้นออกไปแล้ว แต่มันกลับงอกขึ้นมาใหม่ แล้วเขาก็ต้องกลับไปให้แพทย์จี้ออกอีก ผมจึงบอกให้เขาฉายแสงสีขาวลงไปที่บริเวณนั้น วันละ 2-3 นาทีทุกวัน ผ่านไป1 เดือน หูดเจ้ากรรมยังคงอยู่ที่เดิม ผมจึงส่งตัวเขาไปพบนักจินตบำบัด ซึ่งเมื่อพบกันครั้งแรก นักบำบัดก็รู้เลยว่า ผู้ป่วยชอบรถตักดินพลังไอน้ำ เขาคลั่งไคล้รถตักดิน และเครื่องมือตักดินทุกชนิดมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว นักบำบัดจึงแนะนำให้เขาใช้ภาพรถตักดินกำลังขุดเอาหูดออกไปทุกเช้า และให้ทำก่อนนอนด้วย เมื่อเขาใช้วิธีจินตนาการแบบนี้ ก็ปรากฏว่าเพียงแค่2 สัปดาห์แรกหลังจากเริ่มจินตนาการ หูดก็ฝ่อไปเองเกือบครึ่ง และในที่สุดก็ฝ่อลงไปจนหมด และไม่ขึ้นมาใหม่อีกเลย ในตอนต้นๆ ผมเคยเล่าถึงผู้ป่วยรายหนึ่ง ที่ระบบภูมิคุ้มกันอัตโนมัติของเขาได้ทำลายเม็ดเลือดแดง และเกล็ดเลือดของตัวเองเข้า เขาเข้ารับการรักษาจากแพทย์ที่รักษาด้วยวิธีการสะกดและระงับอาการ แต่ก็ไม่เกิดผล ทั้งที่เขาต้องกินยาเพลดนิโซน และยากดภูมิคุ้มกันตัวอื่นๆ ซ้ำต้องตัดม้ามออกด้วย ผมแนะนำให้เขาหันมาใช้ชีวิตแบบที่ดีต่อสุขภาพ และระบบบำบัดด้วยวิธีทางธรรมชาติ จนในที่สุดเขาก็หายจากความผิดปกติ วิธีการหนึ่งที่เขาเลือกใช้ก็คือ การบำบัดด้วยจินตนาการ แต่กับนักบำบัดรายแรกนั้น ผู้ป่วยเล่าว่า ผมชอบคุณหมอคนที่รักษานะครับ แต่เธอชอบให้ผมใช้จินตนาการที่รุนแรง อยากให้นึกภาพแสงเลเซอร์ กลาดเผาเซลล์เม็ดเลือดขาว แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองรับความรุนแรงต่างๆมามากแล้ว ผมอยากใช้วิธีการที่อ่อนโยนกว่านี้มากกว่า แล้วในที่สุดเขาก็ได้พบภาพที่พอใจ นั่นคือ จินตนาการว่าเม็ดเลือดขาว กลุ่มที่ชื่อว่า Suppressor T-cell พากันมาขี่รถสายตรวจวิ่งล้อมรอบคอยคุ้มกันรถฉลามบก ซึ่งภายในมีเม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือดคอยลาดตระเวนอยู่ เพื่อมิให้เม็ดเลือดขาวตัวร้ายเข้ามาคุกคามได้ การฝึกจินตนาการด้วยภาพดังกล่าวได้ผลอย่างวิเศษ เขาได้ยึดเอาวิธีการดังกล่าวเป็นวิธีการบำบัดหลักทำให้โรคสงบลงจนหายสนิทในระยะยาว คุณเองก็ใช้จินตนาการหรือการวาดภาพในจิตใจมาเป็นประโยชน์ต่อร่างกายได้ โดยจินตนาการอย่างตั้งใจและมีเป้าหมาย และให้คอยสังเกตว่าร่างกายตอบสนองอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้าง ลองใช้จินตนาการมาบำบัดบาดแผล อาการเจ็บคอ หรือความเจ็บไข้เล็กๆน้อยๆเอาไว้ เพื่อในยามที่เกิดเจ็บป่วยด้วยเรื่องจำเป็นขึ้นมา คุณจะได้ใช้จินตนาการมาช่วยบรรเทาความหนักหนาสาหัสเหล่านั้นได้ทันเวลา อารมณ์ต่างๆ ที่ปรึกษาด้านสุขภาพและผู้ที่เลื่อมใสในการทำสมาธิ มักจะแนะนำให้ใครๆ หัดควบคุมอารมณ์ ไม่ให้แกว่งขึ้นลงตามความรู้สึก และต้องฝึกรักษาอารมณ์ให้คงเส้นคงวา คำแนะนำดังกล่าวอาจเป็นประโยชน์สำหรับบางคน หากผมพบผู้ป่วยที่ความเป็นไปต่างๆในชีวิตไม่อยู่กับร่องกับรอยระดับพลังงานไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวกระตือรือร้นเดี๋ยวก็เหนื่อยหรือหน่ายกินอยู่ไม่เป็นเวล่ำเวลามีความสัมพันธ์กับครอบครัวเพื่อนฝูงหรือญาติอันคลอนแคลนผมก็มักจะแนะนำให้ผู้ป่วยทำสมาธิหรือฝึกบริหารลมหายใจเพื่อสร้างความสมดุลให้แก่ชีวิตเสมอ แต่เมื่อพิจารณาบทบาทของอารมณ์ที่มีผลในการช่วยให้ระบบบำบัดในร่างกายทำงานได้ดีขึ้นจึงคิดว่าหากฝืนให้คนไข้สร้างอารมณ์รุนแรงเสียบ้างน่าจะเป็นประโยชน์แก่คนไข้มากกว่า ผมเคยกล่าวแล้วว่าปฏิกิริยาการบำบัดอาจจะเกิดขึ้นหลังจากผู้ป่วยตกอยู่ในอารมณ์รักหรือได้รับการปลดปล่อยความโกรธแค้นออกมาก็ได้ ไม่ว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นบวกหรือลบก็ดูจะไม่เป็นไร เรื่องสำคัญอยู่ที่ระดับความรุนแรงของอารมณ์ซึ่งทรงพลังมากพอที่จะเกิดผลต่อร่างกาย แต่การไร้อารมณ์คือไม่ยินดียินร้ายหรือสังกตายนั้นอาจจะเป็นผลเสียมากกว่าอารมณ์ทางลบก็ได้ เพราะมันจะไปขัดขวางการบำบัดของเราได้ครับ แล้วความเครียดซึ่งระบาดลุกลามอยู่ทั่วไปล่ะครับจากประสบการณ์ผมมองว่าความเครียดคือภาวะพลังงานที่มีศักยภาพสูงที่เกิดขึ้นแล้วเขม็งเกลียวอยู่ภายใน ถ้าเราสามารถเข้าถึงความเครียดและขับเคลื่อนมันได้ พลังความเครียดจะเป็นประโยชน์แก่ระบบบำบัดได้ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญการบำบัดความเครียดมักแก้ไขความเครียดด้วยยาโดยเฉพาะยาประเภทเซโรโทนินซึ่งมียาชื่อโปรแซกเป็นตัวหลัก วงการเวชภัณฑ์เขาทำการตลาดยาประเภทนี้กันอย่างจริงจังโดยหว่านล้อมให้เชื่อว่ามนุษย์คงไม่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพเพียงใดจนกว่าจะได้ใช้ศักยภาพนั้นซึ่งก็ได้ผลเมื่อเร็วๆนี้เพื่อนคนหนึ่งได้ไปตรวจเช็คร่างกายตามวาระปกติกับสูตินรีแพทย์ตรวจเสร็จแพทย์ได้ถามทันทีว่าจะให้สั่งยาโปรแซกให้เลยหรือเปล่า เพื่อนผมก็ย้อนถามว่าทำไมต้องกินด้วยคะดิฉันไม่ได้เครียดอะไรเสียหน่อย หมอเลยย้อนถามกลับมาเหมือนกันว่าคุณรู้ได้ยังไง พวกที่กินโปรแซกหรือยาประเภทนี้บอกว่ากินยานี้แล้วรู้สึกว่าอะไรๆก็สร้างความกดดันให้น้อยลงทั้งนั้นและความเครียดก็ผ่อนคลายลงด้วยวิธีหนึ่งในการรักษาอารมณ์ที่ขุ่นมัวคือการใช้ยาแต่ที่ผมเป็นห่วงคือยาจะไปกดระงับระดับความรุนแรงของอารมณ์ไว้จนหมดเพราะผมเชื่อว่าอารมณ์อันรุนแรงในระดับหนึ่งจะช่วยให้พลังบำบัดทำงานได้นอกจากนั้นศักยภาพที่คนจะรู้สึกปีติเป็นสุขย่อมไม่ต่างจากคนที่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง ฉะนั้นคนที่เก็บกดอาจจะอึดอัดจนถึงจุดที่จะระเบิดอารมณ์ให้ทะลักทลายออกมาได้มากกว่าคนที่คุมอารมณ์เก่งๆหรือคนที่กินยาคุมความเครียดก็ได้ วิธีการหนึ่งที่จะรับมือกับภาวะซึมเศร้า คือแสร้งทำเป็นตรงกันข้ามเสีย ท่านแรบไบนัสแมน ศาสดาแห่งนิกายบราติสลาฟ ซึ่งเป็นนิกายที่เกรียงไกรที่สุดนิกายหนึ่ง ระหว่างปลายศตวรรษที่ 18 และต้นศตวรรษที่ 19 ผู้ที่เข้าถึงสภาวะอารมณ์ล้นปลีอยู่เสมอ ในยามธุดงค์ไปในพงไพรได้ให้โอวาทแก่สานุศิษย์ของท่านว่า ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร จงทำจิตใจให้ตื่นเบิกบานอยู่เสมอ ด้วยจิตอันเป็นสุข เจ้าย่อมสามารถให้ชีวิตแก่ทุกคนได้ และยังย้ำอีกว่า เราจะต้องตักตวงความแจ่มใสเบิกบานเข้าสู่จิตใจตนเอง สร้างทัศนะอันปรีดาแก่ตนเอง ด้วยภาวะเช่นนี้ เราจะเป็นคนที่สามารถรับความน่าฉงนฉงายต่างๆ ที่อยู่ล้อมรอบตัวเราได้ และถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตกอยู่ในความหรรษาใดๆ ก็จงทำราวกับว่าเรานั้นแสนหฤหรรษ์ แล้วความสุขก็จะบังเกิดขึ้นในจิตภายในของเราเอง จบ EP ที่ 35 กลับมาติดตามเนื้อหาต่อไป ซึ่งจะเข้าเรื่องของจิตวิญญาณกันนะครับ เอาละครับ แล้วเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ